ใช้ Lexus หรือรถนำเข้ามีปัญหากลัวหาอะไรไม่ได้ แวะเข้ามาที่PIMONCHAI MOTORSPORT นะครับ วันนี้ผมพามาดูกับ Lexus NX 300h มีปัญหายางหลังกินในระหว่างที่เราตรวจสอบช่วงล่างนะครับ เราก็ไปพบเจอปีกนกหน้าบูชฉีกขาด ปีกนกหลังจอยแตกมีปัญหาที่ช่วงล่างโช้คอัพทำงานไม่ปกติ ระหว่างที่เราตรวจสอบช่วงล่าง เราไปพบปัญหาซีลกันฝุ่นเบรกฉีกขาด สลักเบรกตายผ้าเบรกนอกในกินไม่เท่ากัน ก็เลยเสนอให้ลูกค้าเปลี่ยนชุดซ่อมเบรกเปลี่ยนผ้าเบรกหน้าผ้าเบรกหลังเกียร์จานเบรกแล้วก็เปลี่ยนชุดซ่อมไปด้วยครับ อะไรที่มีปัญหานะครับ เราถอดออกมาแล้วนะครับ เสียงดังแบบนี้ อันนี้จะเป็นตัวปรับแคมเบอร์หลัง แล้วก็จะเป็นคอม้าหลังนะครับ เราเปลี่ยนให้ทั้งหมดเลย ปีกนกหน้าฉีกขาดทั้งหมดเลย เดี๋ยวผมกดโช้คอัพหลังให้ดูนะครับ ว่าทำงานมีปัญหาเป็นแบบนี้นะครับ ไม่ค่อยมีแรงต้านแล้ว จานเบรกเราเจียแล้วก็ติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ เหลือใส่ปั๊มหน้า เดี๋ยวผมพาไปดูกันต่อว่าเราเปลี่ยนโช้คอัพหน้า มีเบ้าโช้คหน้าบน ปีกนกหน้านะครับ เราเปลี่ยนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ข้างหลังนะครับ เราประกอบเรียบร้อยแล้ว พามาดูกันว่าเรามีอะไรบ้าง มีคอม้าหลังนะครับ เป็นของแท้ โช้คอัพหลังของแท้นะครับ ตัวปรับแคมเบอร์หลังบนใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ ซีลใหม่เลยนะครับ แล้วก็มีสลักเบรกตัวหลังด้วยผ้าเบรกหลังใหม่นะครับ จะมียางด้วยนะครับ จะเป็นยางโยโกฮาม่าเจลแลนด้านะครับ คันนี้มีซ่อม rack พวงมาลัยด้วยนะครับ แล้วก็จะมีซ่อมแกนคอพวงมาลัยด้วยนะครับ ลูกค้าไปตีราคามาที่ศูนย์เกือบ 200,000 แต่ว่ามาที่PIMONCHAIใช้งบประมาณแสนต้นๆ มียางด้วยนะครับ ก็เท่ากับว่ามาที่PIMONCHAIก็ประหยัดค่าใช้จ่ายไปได้หลายหมื่น แล้วก็ได้ยางกลับบ้านไปด้วยนะครับ